สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนเลยนะครับ และหัวข้อที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ เจ็ด พลังผลปีศาจสุดเทพที่ทุกคนต่างอยากได้มาไว้ในครอบครอง จริงๆแล้วผลไม้ปีศาจในเรื่องวันพีชเนี่ยมันมีมากซะเหลือเกิน ซึ่งถ้าให้ผมพูดทั้งหมดภายในวันนี้ผมก็พูดได้ไม่หมด ผมจึงทำการรวบรวมผลไม้ปีศาจที่ดูแล้วพลังแม่งโคตรจะเทพเลยจนทุกคนต้องอยากได้มาไว้ในครอบครอง โดยมันจะมีผลอะไรบ้าง เราลองไปรับชมรับฟังกันได้เลย เริ่มที่ผลแรกกันเลยนะครับ ก็คือผลสุเกะสุเกะหรือว่าผลล่องหนนั่นเอง ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าพลังผลปีศาจผลเนี้ยใครก็อยากได้มาไว้ในครอบครอง โดยเฉพาะสุภาพบุรุษอย่างเรา ดูอย่างไอ้เจ้าซันจิดิ ด้วยความที่มันมีความหื่นมาตั้งแต่เด็กๆ ผลไม้ปีศาจผลเนี้ยก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันของเขาเลยนะ ที่เขาอยากจะได้มาครอบครองซะเหลือเกิน โอเค แต่ถ้าเราลองตัดความหื่นของซันจิไปเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าพลังผลปีศาจผลเนี้ยมันมีประโยชน์มากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเป็นหน่วยสอดแนม การลอบโจมตี หรือแม้กระทั่งการหนีเพื่อเอาตัวรอดเนี่ยก็สามารถทำได้หมดเลย และด้วยความที่มันมีประโยชน์รอบด้านเนี่ยทำให้ทุกคนต่างอยากได้มันมาไว้ในครอบครอง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้าเนี้ยอับซาลอมเป็นคนครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้ แต่สุดท้ายเขาก็ถูกชิริวสังหารและแย่งมันไป ดังนั้นในอนาคตเราจะได้เห็นอย่างแน่นอนว่าพลังของผลปีศาจผลเนี้ยมันเทพขนาดไหน มาต่อกันที่ผลที่สอง ผลกุลากุละหรือว่าผลสั่นสะเทือน เรียกได้ว่าผลไม้ปีศาจผลเนี้ยจัดว่าเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่แข็งแกร่งที่สุดเลยก็ว่าได้ เนื่องจากก่อนหน้าเนี้ยที่หนวดขาวยังไม่ตายและเขาเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจผลนี้ ได้มีการกล่าวออกมาว่าหนวดขาวเนี่ยเขาสามารถทำลายล้างโลกได้เลยด้วยซ้ำ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นคงขึ้นอยู่กับพลังของผู้ใช้ว่าสามารถสร้างพลังทำลายได้ขนาดไหน มันจึงทำให้ทุกคนหมายปอง อยากจะเป็นเจ้าของพลังผลปีศาจผลนี้ ซึ่งในปัจจุบันคนที่ได้ครอบครองมันก็คือมาชาลดีทีหรือว่าหนวดดำนั่นเอง การที่หนวดดำเขายอมลงทุนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเข้าไปในศึกสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยผมมองว่าโคตรจะคุ้มเลย เพราะว่าหลังจากที่เขาได้รับพลังมาเนี่ยเขาสามารถใช้พลังได้เกือบจะเต็มพิกัดเลยนะ เรียกได้ว่าใกล้เคียงหนวดขาวเลยก็ว่าได้ มาต่อกันที่ผลไม้ปีศาจผลที่สามอย่างผลโซลุโซลุผลไม้ปีศาจผลเนี้ยก็เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย โดยผู้ที่ครอบครองมันอยู่ก็คือชาร์ลอตลินลินหรือว่าอดีตหนึ่งในสี่จักรพรรดิแห่งท้องทะเลบิ๊กมัมนั่นเอง โดยความสามารถของพลังผลปีศาจผลนี้ก็คือเขาสามารถดึงหรือว่าตัดแต่งอายุขัยของใครก็ได้ โดยมีเงื่อนไขก็คือเป้าหมายเนี่ยจะต้องหวาดกลัวต่อเขา และผู้ใช้เนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าจะดึงอายุขัยมาทั้งหมดกี่ปี หากตัวผู้โดนเนี่ยเหลืออายุขัยแค่เพียงสิบปี และโดนดึงออกมาสิบปีก็เท่ากับตายครับ นอกจากเนี้ยเขายังสามารถนำอายุขัยหรือว่าวิญญาณที่เขาดึงออกมาเนี่ยไปใส่ให้สิ่งไม่มีชีวิตทำให้มีชีวิตได้อีกด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าบิ๊กมัมเนี่ยเขาสามารถปรับใช้พลังได้อย่างหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นซุดโพมิทิอุสหรือว่านโปเลียนเนี่ยล้วนแล้วก็มาจากความสามารถของพลังจากผลปีศาจด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นมันจึงไม่แปลกเลยครับ เมื่อคนเห็นความเทพของพลังผลปีศาจผลนี้ เขาก็ต้องอยากได้ไปครอบครองเป็นธรรมดา มาต่อกันที่ผลที่สี่ผลโอเปโอเปหรือว่าผลผ่าตัด โดยผลโอเปโอเปเนี่ยเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง ห้าพัน ล้านเบลี แค่ราคาก็เห็นแล้วนะครับว่าผู้คนล้วนแล้วแต่อยากครอบครองผลไม้ปีศาจผลนี้ขนาดไหน และพลังของผลปีศาจผลเนี้ยก็คือสามารถทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถสร้างอาณาเขตวงกลมขึ้นมาได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเขาจะเรียกอาณาเขตนั้นว่าลูม จริงๆแล้วมันเปรียบเสมือนห้องผ่าตัดจำลองอะครับ หากผู้ใช้สร้างอาณาเขตนี้ขึ้นมาแล้ว มันจะทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมทุกสิ่งที่อยู่ในนั้นได้อย่างอิสระ อีกทั้งเขายังสามารถผ่าตัดมนุษย์ได้ โดยที่คนที่โดนผ่าตัดเนี่ยจะไม่รู้สึกเจ็บแม้แต่นิดเดียว และความพิเศษคือเขาสามารถทำให้จิตใจหรือหัวใจของคนสองคนเนี่ยสลับกันได้อีกด้วย นอกจากนี้เขายังสามารถถักอมตะให้ใครก็ได้ แต่ต้องแลกกับชีวิตของผู้ใช้ ซึ่งผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่ก็คือ ทราฟังกาดีวอเตอร์ลอ และในปัจจุบันพลังผลปีศาจของเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว ทำให้เขาสามารถโจมตีศัตรูได้อย่างตรงจุดและเฉพาะจุดมากยิ่งขึ้น เขาสามารถทำลายศัตรูได้จากภายใน อีกทั้งเขายังสามารถใช้พลังได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนเป็นลูมที่เขาได้ทำการอัปเกรดขึ้นมาแล้ว โดยเขาจะเรียกพลังนั้นว่าครูม มาต่อกันที่ผลที่ห้าก็คือผลอูโออูโอโมเดลเซริว หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือผลปลาโมเดลมังกรนั่นเองครับ ซึ่งผลไม้ปีศาจผลเนี้ยจัดว่าเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา ทำให้ผู้ที่ใช้เนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้ เรื่องความสามารถของพลังผลปีศาจนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าไคโดที่เป็นถึงหนึ่งในสี่จักรพรรดิโจรสลัดยุคก่อนเนี่ยเขาก็ได้โชว์มาแล้วว่าความสามารถมันมากมายก่ายกองขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นพ่นน้ำพ่นไฟพ่นลมเขาสามารถทำได้หมดเลย เรียกได้ว่าโหดเกินจนกระทั่งรัฐบาลโลกเนี่ยอิจฉาตาร้อนเลย อยากได้มาไว้ในครอบครองซะเหลือเกิน แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะดันไปอยู่ในมือของหนึ่งในสี่จักรพรรดิยุคก่อน จะไปแย่งมาก็คงเป็นเรื่องที่ลำบากเกินไป สุดท้ายก็ได้แค่ไปทำการทดลองเพื่อจะสร้างผลปีศาจเทียมที่สามารถมาก๊อปปี้พลังของผลปีศาจนี้ แน่นอนครับว่าเป็นพลังที่สร้างชื่อเสียงให้กับอดีตหนึ่งในสี่จักรพรรดิแห่งท้องทะเลขนาดนี้ ใครๆก็ต้องอยากได้มาไว้ในครอบครองอยู่แล้ว และผลต่อไปก็จะเป็นผลที่หกนะครับ ผลยามิยามิ หรือว่าผลความมืดนั่นเอง ผลยามิยามิเนี่ยจัดว่าเป็นผลไม้ปีศาจสายโลเกีย แต่มีลักษณะที่พิเศษและแปลกกว่าโลเกียชนิดอื่นๆ ผู้ที่กินผลยามิยามิเข้าไปเนี่ยจะไม่สามารถแปลงกายเป็นสสารอย่างที่สายโลเกียเขาทำได้นะครับ แต่เขากลับสามารถดูดซับพลังต่างๆได้ แต่ถ้าเป็นความเจ็บปวดเนี่ยเขาจะดูดซับความเจ็บปวดและได้รับความเจ็บปวดมากกว่าปกติ เรียกได้ว่าพลังผลปีศาจผลเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยความสามารถที่แท้จริงออกมาทั้งหมด แต่ที่แน่ๆคือเขาบีบอัดวัตถุได้ สามารถดึงดูดผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจให้เข้ามาหาเขา และในระหว่างที่ผู้ใช้พลังผลปีศาจโดนเขาจับก็จะไม่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้ ซึ่งผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่ก็ไม่ใช่ใคร นั่นก็คือหนวดดำนั่นเอง แต่ก่อนที่เขาจะได้รับพลังผลไม้ปีศาจผลเนี้ย เขาต้องไปเป็นลูกเรือของหนวดขาวเป็นสิบสิบปี ชี้ให้เห็นว่าเขาอยากได้พลังผลปีศาจผลนี้ขนาดไหน และดูเหมือนว่าหนวดดำจะรู้จักพลังนี้เป็นอย่างดีเลยนะ เพราะว่าเขาสามารถรีดประสิทธิภาพของมันออกมาได้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็มาต่อกันที่ผลสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือผลฮิโตฮิโตะ ซึ่งผลฮิโตฮิโตะเนี่ยเป็นผลโซออนพันสัตว์มายาโมเดลนิกะ โดยผู้ที่ครอบครองพลังนี้อยู่ก็ไม่ใช่ใครครับ นั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเอง มังกี้ดี ลูฟี่ ก่อนหน้านี้เราเคยเข้าใจผิดกันว่าผลฮิโตะฮิโตะที่ลูฟี่กินเข้าไปอ่ะมันคือผลโกมุโกมุหรือว่าผลยาง ซึ่งตอนนั้นเราก็มองว่าลูฟี่เทพมากๆอยู่แล้วนะ แต่ตอนหลังก็มีการเปิดเผยเนื้อเรื่องใหม่ว่าจริงๆแล้วผลที่ลูฟี่กินเข้าไปอ่ะมันคือผลฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะทำให้ผู้ที่กินเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นเทพพระอาทิตย์ได้ ในเรื่องความเทพของพลังผลปีศาจเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เพราะลูฟี่เขายืนยันด้วยการตบไคโดและขึ้นเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิแทน ก็ทำให้รู้แล้วว่าพลังผลปีศาจผลเนี่ยมันโคตรจะเทพขนาดไหน และด้วยพลังของผลไม้ปีศาจที่มันโคตรจะเทพขนาดเนี้ย ดังนั้นมันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่ทุกคนจะอยากเป็นเจ้าของมัน ไม่เว้นแม้แต่รัฐบาลโลกก็ยังอยากได้มันมาไว้ในครอบครองเลยด้วยซ้ำ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเจ็ดพลังผลปีศาจสุดเทพที่ทุกคนต่างอยากได้มันมาไว้ในครอบครอง แล้วก็เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่รับชมคลิปจนจบแล้วมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าในมุมมองเพื่อนๆเนี่ยมีพลังผลไม้ปีศาจผลไหนอีกไหมที่เพื่อนๆมองว่ามันโคตรจะเทพเลย ก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ